น้องกินหมดเกลี้ยงเลย ขอเพิ่มอีกอ่ะ น้องคงชอบมากอ่ะ จนตอนนี้น้องก็ไม่ได้กินอาหารคนเลย กระโดดขึ้นรถได้เลยโดยที่แม่ไม่ต้องอุ้ม แม่เห็นน้องมีความสุข แม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ เป็นแม่ของน้องจูดี้ ตอนนี้น้องอายุ 1 ปี 4 เดือนค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน ก็ไม่รู้ว่าคนติดหมาหรือหมาติดคน เลี้ยงน้องแบบบ้านๆนะคะ เรากินอะไรหมาก็กินแบบนั้น มันก็เลยจะทำให้น้องเนี่ย ท้องเสียง่าย เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการกินของน้องใหม่ ก็ไปซื้ออาหารเม็ดหลาย ๆ แบบมาลองให้น้องกินดู แต่น้องก็ไม่กิน ลองไปเรื่อย ๆ เอามาผสมกันระหว่างอาหารคน คนบ้างหมาบ้างเนี้ยแต่น้องก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ น้องจะมีอาการซึมไปเลย พาน้องไปหาน้องสะใภ้น้องเนี่ยก็ไปแย่งอาหารเขากิน เราก็ไปถามเขาดูว่าอาหารเนี่ยยี่ห้ออะไรน้องสะใภ้ก็บอกว่ายี่ห้อพอดี้ หลังจากที่น้องกินพอดี้ครั้งแรก น้องกินหมดเกลี้ยงเลย แล้วน้องก็ขอเพิ่มอีกอ่ะ น้องคงชอบมากอ่ะ จนตอนนี้น้องก็ไม่ได้กินอาหารคนเลย แม่ก็ดีใจเวลาน้องอืดน้องอืดเป็นก้อน สามารถเก็บได้ง่าย น้องร่าเริง วิ่งเล่นมีความสุข กระโดดขึ้นรถได้เลยโดยที่แม่ไม่ต้องอุ้ม แม่เห็นน้องมีความสุข แม่ก็มีความสุขแล้วค่ะ อยากให้เปิดใจลองพอดี้ดูนะคะ เพราะมันคืออาหารหมาจากใจแม่หมาจริง ๆ ค่ะ
มาแล้วลูกจ๋าอาหารมาที่หนูอยากได้ พอดีที่หนูพุงเขาใส่อาหารมาจากใจแม่หมา
ลูกชายร้องว้าว ลูกสาวร้องเย่กินพอดี้แล้วทำไมหุ่นเท่แม้ไปเอามา